เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องศึกถลาง บริษัทผู้สร้างคือบุรพาภาพยนตร์ ศึกถลางภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ชาติไทย สีธรรมชาติ เรื่องของพรานบูรณ์ ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ไทยตอนสำคัญที่สรรสร้างขึ้นเพื่อความทรงจำและของอนุชนรุ่นปัจจุบันและอนาคตชมพฤติกรรมที่แสนทารุณโหดร้าย คือศึกถลาง ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์สีธรรมชาติ เรื่องใหญ่ยิ่งเพื่อเชิดชูเกียรติประวัติยอดวีรสตรีไทย ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง หญิงไทยสมัยย่าทวด กู้เมือง การเสียสละของคนไทยในยามคับขัน ยุวนารีไทยควรจำไว้ นำแสดงโดย ชัด หอทอง เนียน วโรไทย ละไม สุวรรณะ เชา แคล้วคล่อง สุรชาติ ไตรโภค จุมพล กาญจนินทุ เปรื่องแสนฤทธิ์ ปัจจะสุทธริน จิตรา นาคน้อย สุจินดา ขำกระจร คล้อง วัชรบล วิเชียร แพทย์ดี กำกับการแสดงโดยพรานบูรณ์หรือจวงจันทร์จันคนา อำนวยการสร้างโดยสายสนิท ทัศนียกุล ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์สีธรรมชาติ ระบบ 16 มม ให้เสียงพากย์สด เข้าฉายเมื่อวันที่ 2 มีนาคม ในปีพ.ศ. 2499 ฉายที่โรงภาพยนตร์ควีน กับเรื่องย่อหนังไทยเรื่อง ศึกถลาง เรื่องจากในปีพ.ศ. 2328 เจ้าประดุง กษัตริย์เมืองพม่า ส่งยี่วุ่นมาเป็นแม่กองยกทัพตีเมืองตะกั่วป่า ตะกั่วทุ่ง จนกระทั่งถึงเมืองถลาง ขณะนั้นพญาถลางเจ้าเมืองกำลังป่วยหนัก ใกล้ถึงอนิจกรรม คุณหญิงจันทร์ภรรยาจึงชักชวนมุกน้องสาวช่วยกันปกป้องเมืองถลาง แต่ในเวลานั้นขุนยศทหารไทยคิดคดนำพวกไปสมคบกับพม่าเพราะความทะเยอทะยานอยากครองเมืองถลาง และเสนอว่าจะปล้นเสบียงเพื่อขอแลกกับตำแหน่งเจ้าเมืองขุนยศ ใช้ให้เดี่ยวไปปล้นเสบียง เดี่ยว ใจซื่อนำความไปบอกยายกับแวว สาวเมืองถลาง จึงสกัดแผนการของขุนยศ ขุนยศลงโทษเดี่ยวโดยการฉุดแววคนรักมาสังเวยทำให้ทั้งสองโดนขัง ขุนยศ ซึ่งทำงานพลาด จึงไปขอโอกาสแก้ตัวกับแม่กองพม่า แต่ไม่ทันเสียแล้ว คุณหญิงจันกับน้องสาว ร่วมกำลังกับชาวบ้านบุกฐานที่ตั้งทัพของพม่า ขุนยศถูกเดี่ยวฆ่าตายในกองเพลิง พระชัยเผาฐานทัพจนพม่าถอยร่นหนีลงทะเล คุณหญิงจันและน้องสาวสามารถนำทัพสำเร็จ จึงได้รับพระราชทานยศเป็น ท้าวเทพสตรีและท้าวศรีสุนทร และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทยเรื่องศึกถลาง สำหรับพรานบูรณ์นั้น ส่วนมากมักจะรู้จักกันว่าเป็นนักสร้างละคร สร้างเพลง และสร้างบทพากย์ภาพยนตร์ ในเรื่องการกำกับการแสดงและสร้างภาพยนตร์นั้น คงจะไม่ค่อยทราบกันแพร่หลายนักในยุคนั้น แต่ในเรื่องนี้พรานบูรณ์ได้เป็นผู้กำกับเสียเอง และพรานบูรณ์หันมาจับงานสร้างภาพยนตร์อย่างจริงจังก็เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง และหันมาสร้างภาพยนตร์ เมื่อหันมาสร้างภาพยนตร์แล้วก็เลิกสร้างละคร สร้างเพลงอย่างเด็ดขาดเช่นเดียวกัน พรานบูรณ์สร้างภาพยนตร์มาแล้ว3เรื่อง นั่นคือ ดินดาวเดือน พระนเรศวรกู้ชาติ และวังหลวงวังหลัง ส่วนศึกถลางนี้นับเป็นเรื่องที่4ภาพยนตร์ทั้ง4เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ขาวดำเพียงเรื่องเดียว คือพระนเรศวรกู้ชาติ นอกนั้นเป็นภาพยนตร์สีธรรมชาติทั้งสิ้น พรานบูรณ์สร้างแต่ภาพยนตร์ประวัติศาสตร์ ปีหนึ่งจึงสร้างได้เพียงเรื่องเดียว เพราะต้องเสียเวลามากในการเตรียมงาน พรานบูรณ์มีบุคลิกชอบคนใหม่ๆ มากกว่าคอยง้องอนศิลปินชื่อดังทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ในภาพยนตร์เรื่องนี้จึงมีผู้แสดงใหม่ๆ ซึ่งไม่ไร้ความสามารถอยู่มาก ภาพยนตร์ที่สร้างเสร็จและออกมาฉายแล้ว เช่น วังหลวงวังหลัง ไม่เพียงแต่ออกฉายที่กรุงเทพ และจังหวัดต่างๆเท่านั้น แม้แต่ประเทศใกล้เคียง เช่น ประเทศเขมร ก็เคยส่งไปฉาย และได้รับการต้อนรับจากประชาชนชาวเขมรเป็นอย่างดี สำหรับภาพยนตร์เรื่องศึกถลาง ค่าสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ประมาณ 200,000 บาทในยุคนั้น การถ่ายทำนั้น ยกกองถ่ายไปทำถึงพิษณุโลก บ้านหมี่ และเกาะสมุย ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อท่านที่ไม่พลาดในการชมคลิปต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทย เรื่องย่อหนังไทย สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ออกมาให้ท่านชม ในทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ สำหรับคลิปนี้ ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ